We live a lush life, champagne, gold ring. We get to be everything that we wanna be.
ตัว 4U2 Touch My Lip
Running that red light, slide through fast car, Malibu.
รุ่น ใหม่นะคะกับ Touch My Lip นะคือ
I just want you rolling with me. Now what you wanna do?
10 กับ 44 เวลาทาออกมาก็จะได้ประมาณนี้ ไม่ติดแมสแต่ว่าเวลากินข้าวอะไรเงี้ยอาจจะหลุดหรือเปล่าค่ะกลับมาเจอกับแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้ววันนี้นะคะน้องแกมกลับมาพร้อมกับรีวิวบวกสวอชของลิปตัวใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าหายใจไม่ทันแล้ว เพราะแบรนด์นี้ปล่อยลิปออกมาบ่อยมากวันนี้นะคะแกจะมารีวิว 4U2 EST harder ตัวนี้นะคะแกมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยไปตำลิปรุ่นนี้มากันเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์มาได้เลยว่าไปตำสีไหนมาบ้างนะคะ สุดอะแกมเพิ่งซื้อลิปของ 4U2 มาทำรีวิวไป4U2 Lip Glam Volt 2 ตัวนี้นะคะ คล้ายๆลิปบาล์มนะคะ ก็เป็นสีที่สวยไม่จับกับรอยแห้งแกมชอบลิปรุ่นนี้มาก ก็จำได้ว่าเพิ่งซื้อคุณน้องคนนี้มาตัว 4U2 Touch My Lip ของออกมาเยอะมาก อ่ะขออ่านคำเคลมเขานิดนึง เป็นลิป matte การันตีนะคะว่าไม่ติดแมส ลิปนุ่มไม่ตกร่องปากไม่ตึงเบาสบายปาก คนที่มีริมฝีปากแห้งใช้ได้ไม่เป็นขุยนะคะ เกลี่ยให้ดูฟุ้งๆก็ได้หรือว่าทาแบบเต็มๆปากก็ได้นะคะ วางขายอยู่ในราคา 99 บาทถูกมาก ก็ปริมาณแต่ละแท่งนะคะอยู่ที่ 2 กรัมนะคะนี้นะคะมีวางขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 เฉดสีนะคะ แกมเลือกมาแค่ 5 เฉดสีเลือกมาเองด้วย แล้วก็ได้พี่คนขายที่เคาน์เตอร์ 4U2 ที่ Eve and Boy สาขางามวงวานช่วยเลือกด้วยนะคะ เนี่ยจะเป็นงานแบบว่าแท่ง slim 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 แบบนี้เลยทุกคน ยาวกลมๆ เบามากๆนะคะถ้านะคะคือหน้าตาน้องเขาราคา 99 บาท แต่ว่า packaging คือดีงามมากก็ตรงโลโก้เขาอ่ะเป็นงานแบบว่าสลักทองมาด้วยนะคะ เป็น applicator ของเขาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ ทาลงไปเนี่ยคือเป็นน้ำที่ดูเป็นเนื้อ matte แล้วก็มีความแบบเบามากๆ ตัว Touch My Lip ของเขานะคะ แกมว่า Touch My Lip เนี่ยเนื้อจะมีความเป็นมูสมูสมูสมากกว่า แล้วก็เนื้อหนากว่านะคะเนื้อรุ่นใหม่นะคะกับ Touch My Lip นะคะ Touch My Lip จะเป็นเนื้อมูสกว่า แต่ว่าเนื้อสีชัดเจนเหมือนกันเลย ตอนที่แกมได้ทดสอบตัว Touch My Lip ไปนะคะ จะไม่ได้มีความติดทนบนปากเราขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวมาลองกันว่าที่เขาบอกว่าโอ๊ยไม่ติดแมสเนี่ย ไม่ติดแมสแล้วติดทนอยู่บนปากเวลากินข้าวกินน้ำด้วยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวอชของทั้ง 5 สีที่แกมได้มากันเลยค่ะริมฝีปากของแกมวันนี้หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ
We live a lush life, champagne, gold ring. We get to be everything that we wanna be. Running that red light, slide through, fast car, Malibu. I just want you rolling with me. Now what you wanna do, go to the movies. We could buy a banana, make a strawberry smoothie. Hey, now we could catch the sun and we'll still be hotter. Clink, clink on a yacht, make it wine out of water. Now I'm tipsy, spending money. Anything you want, I got it. Hop the first plane out of sight, so high. We only smoking the best, but all I need is you, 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 and your body. All this money.
ดูสวอชกันไปครบแล้วทั้งหมด 5 เฉดสีนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่าง หรือถ้าไปจัดลิปรุ่นนี้มาแล้วนะคะ คอมเมนต์มาแชร์กับแกมได้เลยว่าไปจัดสีไหนมานะคะ สีที่แกมทาอยู่บนปากแกมนะตอนนี้นะคะ จะเป็นสี 10 แล้วก็สี14 นะคะ 10 กับ 44 เวลาทาออกมาก็จะได้ประมาณนี้ ตา 5 เฉดสีนี้นะคะ ตอนที่แกมทาสี 03 ไปตอนแรกนะทุกคน คือเขาจะไปจับกับรอยแห้งบนปากแกมนะคะ ก็แกมมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องเตรียมริมฝีปากก่อนนะคะ แต่ว่าหลังจากสี 03 พอทาสีอื่นแล้วเนี่ย คือไม่ได้มีอาการเป็นคราบ ไม่ได้มีอาการตกร่องนะคะจะเป็นลิปเนื้อ matte แต่ว่าเวลาเราทาเขาไปแล้วเนี่ยต้องทิ้งให้เขาแห้งไว้สักพักหนึ่งทุกคน ใช้เวลาประมาณนึงเลย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกว่าเขาจะแห้งใช่ไหม เวลาเราเม้มปากเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาแบบมีอาการหนึบๆนะคะ แล้วปากบนกับปากล่างเนี่ยก็จะแบบติดกันนะคะ แต่พอตอนนี้นะคะ ลิปแห้งสนิทแล้วเนี่ย ไม่มีอาการหนืด ไม่มีอาการแบบหนึบๆเลยนะคะ ที่ไม่ชอบงานลิปเนื้อ matte แห้งๆนะคะ ลิปตัวนี้เป็นลิปตัวหนึ่งที่มีความ matte แล้วก็มีความแห้ง แล้วเวลาแห้งแล้วเนี่ย เขาไม่ได้ทำให้ริมฝีปากแกมดูสวยขนาดนั้นนะเนี่ย จะไม่ได้เบลอริมฝีปากแกมมากเท่าไหร่นะคะ จะทำให้ริมฝีปากแกมแบบดูเป็นเส้นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าแกมเป็นคนที่มีร่องปากเยอะนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็เวลาเนี่ย เพื่อนๆเห็น 5 สีนี้ใช่ไหม 5 สีนี้นะคะ เวลาถูเนี่ย ก็คือมีความ matte มาก จะ matte ไปไหนคือไม่มี smudge เลย จะมี smudge เล็กน้อย smudge ออกมาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าก็ถูเขาแรงเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าแบบแทบไม่มีอะไรหลุดออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องถามเลยว่าติดแมสไหม <laughs> เพราะมีความ matte มากๆนะคะ นี่ matte มากๆ เวลาถูอะลบแกมลบให้ทุกคนดู เฮ้ย ทุกคนนี่คืออันนี้นะคะคือ cleansing wipe ที่เอาไว้ลบเครื่องสำอางนะคะที่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย คือมันหลุดแหละเพราะว่าแกมกดแรงมากๆเห็นปะแต่หลุดน้อยมาก แกมลองลิปสติกมาแบบเป็นแบบ10 แบรนด์แต่เท่านี้ยังไม่พอลิปสติกที่ลบไม่ออกไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่บนปากนานนะ ไม่มีสิ่งใดหลุดออกมา ทำวิดีโอนานใช่ไหมทำวิดีโอนาน มีความรู้สึกว่าหิว ขอลองกินขนมปังหน่อย ลิปเขาจะรอดไหมทุกคน คือไม่ใช่เขาไม่หลุดเลยคือเขาหลุดบ้างแต่เพื่อนๆเห็นป่ะว่าแบบว่าหลุดน้อยมากนะคะเนี่ยติดติดนิดนิดหน่อยเองเล็กน้อยนะคะแล้วก็เวลา หลุดเนี่ยเขาจะหลุดช่วงข้างในอย่างนี้เนาะเนี่ย เนาะก็ ต้องเติมไหมก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะแต่ว่านี่คือความติดทนนานของเขานะคะ นี่คือความติดทนนานของเขานะคะนี่คือ ความติดทนนานของเขานะคะอาจติดทนกว่าที่คิดคือตอนแรกที่เขาบอกว่าแบบว่าไม่ติดแมสนะคะแกมก็คิดว่าเอ้ยไม่ติดแมสแต่ว่าเวลากินข้าวอะไรเงี้ยอาจจะหลุดหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ยเขาทนกว่าที่แกมคิดมากทุกคนวอชสีไปลองเกลี่ยสีที่ร้าน Eve and Boy ดูแกมก็ไป Eve and Boy มาเหมือนกันนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอรีวิวนี้นะคะตอนนี้แกมก็เร่งปั่นทำรีวิวเดี๋ยวรีวิวหน้านะคะน่าจะเป็นคราวของที่ปัดแก้มตัวใหม่ล่าสุดจาก KMA รอชมได้เลยนะส่วนวันนี้นะคะน้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้าวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ